สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม Is This Seat Taken อ่าโอเคครับวันนี้จะพาเล่นเกมนี้กันนะครับทุกคน โอเค อ่า ว้าว แล้วก็สคิปไปเลย อย่างแรกนะครับ ลิล ลิลไลโอ ไลลี่ เขาบอกว่า I want to be with my parent Roshan นั่นก็คือ เขาอยากนั่งกับโรชานนั่นเอง แล้วก็ เอ้า รีไลท์หรอ I cannot see you อ๋อ เขาอยากไอ้นี่นี่เองรู้ละ เขาบอกว่า เขามองไม่เห็น นั่งหน้าไป อ่า โอเคนะ โอเคนะครับ ต่อไป เขาบอกว่า I eat popcorn I do not want to be next to a kid อ่า นั่นก็คือเขาอยากกินป๊อปคอร์นกับไม่อยากอยู่ข้างเด็กนั่นเอง แล้วก็ อายุตัวนี้ โอเค ส่วนคนนี้ เรีย เขาพูดว่าอยากกินป๊อปคอร์น กับ I want to be in row two แถวที่สองนั่นเอง อ่า อ่า ตัวนี้ อ่า เขาบอกว่า I want to be with my parents อ่า เขาอยากนั่งข้าง กับพ่อแม่ของเร อ่า ส่วนนี้เขาบอกว่า ส่วนคนนี้เขาก็พูดว่า I want to be with Antra I want to be in row three นั่นก็คือใครอยากนั่งแถวที่สาม อยากนั่งกับอันทราอ่ะแถวที่สามไป Why อันทราอยู่ไหนอ่านี่นี่นี่อ่าเขาบอก I want to popcorn eat อยากกินเหรอ Steal เหรอ Steal pop ขโมยป๊อปคอร์นคนนี้เหรอไม่อ่ะหยุดหยุดหยุดคนนี้เขาบอกว่า I want to be with my parent Roshan No a kid อ๋อโอ้ใครอะโรชานเหรออ๋อขโมยป๊อปคอร์นเหรอ A kid อ่าส่วนเขาพูดว่า I want to be with my Roshan อ่าขออนุญาตนะครับอ่ะเขาบอกว่า I want to be Roshan อ่ะขโมยป๊อปคอร์นแป๊บนึงนะ <laughs> นะอ่า โอเคครับ ก็ขอโทษนะครับผมบางครั้งผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ อ่า มาที่คนนี้ เขาบอกว่า เขาชื่ออะไรอ่ะ เขาบอกว่า I can อ่ะ I eat popcorn เขาอยากกินป๊อปคอร์น I do not want to sit in a dirty seat หรอ นั่นก็คือเขาอยากกินป๊อปคอร์น ไม่อยากนั่งคนที่สกปรก What is it อ่า อ่ะ อ่า เขาบอกว่า I want to be with my Nat อ่า กับ I do not like bad smell เหม็นเนาะ อ่า ผ่านผ่าน อืม โอเค เขาบอกว่า เขาบอกว่า I do not I do not want to be next to a kid ไม่นั่งข้างเด็กนั่นเอง เอามาฝั่งนี้มั้ง อ่า เขาบอกว่า I do not like bad smell ไม่อยากนั่งกลิ่นเหม็น เอ้า อ่า เจสซี่ เขาบอกว่า I want to be with อ่า กับ I want do not want to sit in a dark seat เจสซี่เหรอ อ่า Oh no อ่า I want to be alone อ่า รู้ละ รู้ละ นั่นก็คืออยากนั่งคนเดียว นั่งแถวหลังไปเลย อ่า นี่ I can eat popcorn Olivia I do not like bad smell กับ I want to อ่ะขโมยต้องการขโมยป๊อปคอร์นนั่นเอง อ่า so parent โอเค อือหือ อ่านี่ อ่า ลงตัว Hey, that should be okay. Skip. I am so hot. อ่า โอเค เรามาคนที่ คนนี้ก่อนเลย I want to steal popcorn งั้นก็นั่งหน้ากันแถวสอง อ่า คนนี้ มาเรีย มาเรียเหรอ มาเรียเขาอยากนั่งกับใครนะ มาเรียเขาอยากนั่ง ไม่อยากนั่งตรงที่สกปรก อยากนั่งกับเซกีเซอร์กรี อย่างนี้สกปรกก็แถวสองเลย อืม หืม อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อ๋อ I want to be near the center the room. What? นั่นก็คือไม่อยากนั่งใกล้ อ๋อ อ่า ได้ละ ได้ละ หืม อย่าเรื่องมาก เขาบอกว่า I want to be not to sit นั่นก็คือไม่อยากนั่งบนที่สกปรก อ่ะ นั่งอยู่แล้วตรงนี้ ใจกลางห้องเหรอ อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน มาคนนี้ต่อ มา เขาบอกว่าเขาลืมอาบน้ำ นั่นเอง ใช่ไหมไม่อยากนั่งบนที่สกปรก ฉันลืมอาบน้ำ ลืมอาบน้ำยังจะเรื่องมากอีก <laughs> โอลิเวีย ไม่อยากนั่งที่สกปรก โอลิเวียอยู่ไหน โอลิเวีย โอเค อ่า อ่าฮะ อ๋อ บิ๊กฮาร์ดหมวกใหญ่เหรอ อ๋อ อ่า no อะไรอ่ะ กินเหม็นเนาะ อ่ะ คนนี้เขาบอกว่าไม่อยากนั่งใจกลางห้องเหรอ หน้าก็ไม่นั่ง หลังก็ไม่นั่ง เรื่องมากเหลือเกิน What ยูจะนั่งไหน ใจกลางห้องเหรอ ช่างเรื่องมากเหลือเกิน ไม่อยากนั่งอยู่ใกล้ใจกลางห้อง มันเรื่องมากอะไรขนาดนั้นวะ To bed no อ่ะมึงนั่งไปทุกที่เลย เออ อ่ะ เห็น อ่ะ มันก็ยังไม่ชอบมันอีก อ่ะ โอเค เขาบอกว่า away อ่ะ ได้ละ มานั่งแถวนี้ เอ๊ะ ฮะ ป๊อปคอร์นเหรอ อ่ะ อีโนมานี่ มันช่างเรื่องมากกันเหลือเกิน อะไรอ่ะ อันนี้ได้แล้ว ฮะ อะไร เขาไม่ยอมให้ผ่าน โอเค งั้นแล้วก็ confirm เลยแล้วกัน อ่ะ เพราะเขาอาจจะเรื่องมากนิดหนึ่ง เราจะมาด่านสุดท้ายของวันนี้กันนะครับ ขอโทษนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมอ่านภาษาอังกฤษผิด หรือแปลผิดอะไรผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค เรามาด่านนี้กันต่อ อ่า เรามาที่ เขาบอกว่า โอ้ ไม่นะ <laughs> เขาบอกว่า ฉันอยากนั่งกับพ่อแม่ของ โฟลุก อ่ามา เอาคนนี้กันเลย ตรงนี้ อ่าก็ไม่เอา เขาบอกว่า I want อ่า นั่งเลย อ่า คนนี้เขาบอกว่า I play loud music กับ I do not like bad smell นั่นก็คือเขาฟังเพลงเสียงดัง อ่า ตัวนี้ชื่อ อันนา I want to sit อันนี้อ่ะ I want I want to need to อ่านั่งนี่ปะ Why ยืนไหม ไม่อีก อ่ะ What you say คุณจะนั่งไหน เรื่องมากเหลือเกิน เขาบอกว่าเขาอยากนั่งข้างๆเด็กอีกคน อ่ะ อ่า รู้ละ อีกด่านหนึ่งก็ได้ <laughs> มาแล้ว โอ้ เขาบอกว่า อ่า เขาบอกว่า I play loud music เขาอยากนั่งคนเดียว ใช่หรือเปล่า ค่อนข้างจะเรื่องมากนิดหนึ่งนะ เขาบอกว่าเขาลืมอาบน้ำที่และต้องการจะยืน ได้เลย Someone คนเดียวเหรอ เอมม่า ลืมอาบน้ำด้วย อ่ะ ยืนป่ะ อ่ะ ไม่อีก อ่ะ ปล่อยไปก่อนเนาะ อันนี้ยังนั่งคนเดียว ใช่ไหม เอมม่านี่เขาบอกว่า I want โอ้ เขาลืมอาบน้ำหรอ ใช่ เขาบอกว่าเขาอยากนั่งกับใครสักคน นี่ วิวเหรอ มานั่งข้างหน้าต่างแล้วกัน อ่ะ อ่าเขาบอกว่า อ่ามีเสียงดังก็ไปด้วยกันเลย อันนี้นะเขาบอก I can do not stand loud music ไม่ชอบเสียงดัง So loud โอเคนะ ไป ฮะ เดี๋ยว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  อ่า ลืมไปลืมลืม next อ่าอะไร อ่า ได้ละ confirm what นี่เหรอ A kiss อืม เด็กคนไหนอ่ะ ข้างกันเลยไหม I want to play เอาอ่าไหนมาอ่านใหม่ To talk someone เนาะเอมม่าอย่านั่งกับใครสักคนคุยเหรอ อ่ะนั่นนี่ไปเลย เห็นไหมเด็กคนไหนอ่ะ อ่ะงั้นก็ confirm เลยแล้วกัน เพราะค่อนข้างจะเรื่องมาก ต้องขอโทษด้วยนะครับ อีกสามด่าน ทุกคน Hey, will you talk to me up when you when when we get up get to school? โอ้โอเค มาเริ่ม I want to talk to someone มาอีก นี่ มานั่งเดียวไหม นี่ มาอีก นี่ไง โอ้ยแนทเขาบอก อีแนทนี่ มันช่างเรื่องมากเหลือเกิน อ่า ทนฟังเสียงดังไม่ได้ก็ โอ้ คนเดียวไหมนายโซราว นั่งไหนนั่งไปเถอะ นั่งหลังไปก่อน ต้องการจะนอน งั้นก็มาตรงนี้เลย sleep อ่า เขา นอนเหมือนกัน มาเลย อืม ไหน ก็บอกว่า ใครอยากไม่อยากนั่งข้างเด็กเหรอหรือตรงข้าม อยากนั่งอยู่ข้างๆ เด็กอีกคน ใครเด็กอีกล่ะ อ่า ได้ละ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ กลิ่นเหม็นเหรอ มานี่ ไป ฮะ อ่า ซิต่อ คืออะไรอ่ะ ริมทาง อ่ะ มึงสลับเขาสิ ริมทางก็มีเอา กูสวิล ได้ไหม ถูกแล้ว อ้าว ก็ยังไม่ถูก ใครยังอ่ะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ ต้องการที่จะนอน ให้หนูมานอนตรงนี้มา อ่า ก็นอนไปสิ มีใครว่าเลย โซราวอีก อ่า สแตนกี้ ทำไมไม่ถูกอีกอ่ะ ริมทาง อ่า โอเค น่าจะไม่ยากเกินไป อย่างน้อย I can โอ้โห เอาดี ว้า เขาบอกว่าฉันไม่อยาก ทนฟังเสียงไม่ได้ อ่า ได้ละหนึ่ง ยูกี้ อยากนอน นี่ มานอนโต๊ะนี้มา อ่า คุณมานี่ อ่า คอนเฟอร์ อ๋อ โอเค ก็ เอาไว้พบกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ ก็ ขออภัยนะครับที่ภาษาอังกฤษก็อ่านมีอ่านผิดพลาดกันบ้างนะครับ ขอขอโทษด้วยนะครับ ไว้พบกันนะครับ